มื้อบุญบั้งไฟ บ่ลืมดอกอ้าย ริมฝั่งหนองหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เฮาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ล่ม คือหนองหานใหญ่ แต่กะเฮ็ดคือเว้าบ่ได้ ผาแดงนางไอขาดใยสายแน่น คึดฮอดผาแดงนางไอฮักแฮงแต่สุดทางฝัน อีกจักชาติก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ เพื่อต่อบุญไปถวยพญาแถน ว่านางไอยังมั่นยังแก่น รอผูกสายแน่นผาแดงของน้อง